วิธีแก้ไลน์ไม่แจ้งเตือน ถ้าเพื่อนๆลองหลายวิธีแล้วนะครับไลน์ก็ยังไม่แจ้งเตือนเบนแนะนำให้เราลบแอปไลน์และโหลดใหม่ เพื่อเป็นการรีเซ็ตค่าทั้งหมดให้กับไลน์นะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถทำตามเบนได้นะครับ ข้อมูลไลน์จะได้ไม่หายและแชทไลน์จะอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดเข้าไลน์ได้เลย จากนั้นให้กดหน้าหลักตรงนี้ก่อน และกดมาที่ฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้ ทีนี้ให้กดบัญชี และถ้าเป็น Android นะครับ เรากดเชื่อมบัญชี ไลน์เข้ากับ Google ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของ iPhone ให้เรามาเชื่อม ไลน์เข้ากับ Apple ไอ ดี ได้นะครับอาจากตัวอย่างนะครับเป็นใช้ Android เนาะ ทีนี้ให้เลือกบัญชี Google ที่ยังไม่ได้มีการผูกกับบัญชี ไลน์อื่นอยู่ กดเลือกได้เลยครับ อย่าลืมจำบัญชีให้ได้นะครับ ถ้าเลือกเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นยกเลิกการเชื่อมต่อแบบนี้ก็แปลว่าถูกต้องนะครับ ต่อมาให้เรากดย้อนกลับ และกดสำรองข้อมูลการแชทตรงนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วกดสำรองข้อมูลตอนนี้เลย ตรงนี้ให้เรากดปิด เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับมาป้อนรหัส หก ตัว เบนแนะนำให้เราป้อนรหัสที่เราจำได้ง่ายเข้าไปได้เลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับในช่องที่สองให้ป้อนรหัสให้เหมือนกับช่องข้างบน ป้อนให้ตรงกันนะครับ เมื่อป้อนตรงกันแล้วนะครับ ให้เรากดต่อไป และกดใช้รหัสนี้ เสร็จแล้วให้เรามาเลือกบัญชีที่จะสำรองข้อมูลประวัติแชท ตรงนี้เบนแนะนำให้เลือกบัญชีเดียวกับบัญชีที่ผูกกับไลน์ในขั้นตอนเมื่อกี้ได้เลยนะครับ จะได้จำได้ง่ายนะครับ อ่าหลายเครื่องนะครับจะค้างแบบนี้นะครับ แปลว่ายังไม่ได้ ให้เรากดตกลงก่อน เสร็จแล้วให้เลือกบัญชีใหม่อีกครั้งครับ ถ้าเลือกบัญชีใหม่อีกครั้ง และเมลขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ ก็แปลว่าได้แล้วนะครับ ให้เรากดเริ่มการสำรองข้อมูล โอเคครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ โอเคครับ จากนั้นจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ ให้เรามาเช็คดูวันที่และเวลานะครับ ว่าตรงกับวันที่และเวลาปัจจุบันไหม ถ้าตรงนะครับก็แปลว่าเราสำรองข้อมูลประวัติแชทไลน์ผ่านแล้วนะครับ ต่อมาเรามาลบไลน์และโหลดใหม่ได้เลย กดค้นหานะครับ และกดช่องค้นหาตรงนี้ จากนั้นให้เราพิมพ์ไลน์เข้าไปนะครับเนี่ยนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วให้กดเข้าได้เลยครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเจอแอปไลน์แล้วนะครับ ให้เรากดเข้ามาที่แอป และกดถอนติดตั้งได้เลย อาจากนั้นกดถอนได้เลยครับ เมื่อถอนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้เราติดตั้งไลน์ใหม่ได้เลยครับ เมื่อติดตั้งไลน์เสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นเปิดแบบนี้นะครับ ให้เรากลับเข้าไลน์ได้เลยครับ จากนั้นจะมีให้เราล็อกอิน ให้เรากดเข้าสู่ระบบ และกดเลือกอุปกรณ์หลัก เสร็จแล้วกดตกลง ต่อมาให้กดเข้าสู่ระบบด้วยวิธีอื่น จากนั้นให้เลือกบัญชี Google ได้เลยครับ อ่ะต่อมานะครับมาติ๊กตรงข้อกำหนดนี้นะครับ และกดดำเนินต่อได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับจะมีให้เราเลือกบัญชี Gmail เราก็เลือกบัญชี Gmail ที่ผูกกับไลน์เราได้เลยครับ เมื่อกี้เราเลือกเมลไหนนะครับ ก็เลือกเมลให้ถูกต้อง ถ้าเลือกถูกต้องนะครับ มันจะมีบัญชีไลน์ของเราโผล่มาแบบนี้ ให้เรากดเข้าสู่ระบบได้เลยครับ หน้าต่อมาจะมีให้เราเลือกบัญชี Google ที่จะกู้แชทไลน์นะครับตรงนี้ให้กดอนุญาตการเข้าถึงนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็เลือกบัญชี Google หรือว่า Gmail ที่ได้สำรองประวัติแชทไลน์ไว้นะครับ และกดตกลงได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าเมลโผล่ขึ้นแล้วนะครับ ให้เรากดเรียกคืนประวัติการแชทได้เลย จากนั้นให้เราใส่รหัส หก ตัว เป็นรหัสที่เบนบอกให้เพื่อนๆตั้งรหัสที่เราจำได้ง่ายเข้าไปนั่นแหละครับ ก็มาป้อนในหน้านี้ได้เลยครับ ถ้าป้อนเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้ ให้เรากดต่อไปได้เลย อันหน้าต่อไปนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ ในส่วนของการรับการแจ้งเตือน ให้เราเปิดตั้งค่า และอนุญาตการแจ้งเตือนให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ให้เรากดไม่แสดง และกดอนุญาตการเข้าถึงแบตเตอรี่ได้เลยครับ ก็สองจุดนี่แหละครับเป็นส่วนสำคัญทำให้ไลน์ของเรานะครับกลับมาแจ้งเตือนเป็นปกติ เพื่อนๆก็กดตามได้เลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับเข้าไลน์เสร็จแล้ว ข้อมูลทุกอย่างในบัญชีไลน์ของเรานะครับจะอยู่ครบเหมือนเดิมเลยครับ เพื่อนอยู่ครบกลุ่มอยู่ครบ รวมไปถึงบริการต่างๆ จะอยู่ครบถ้วนครบทุกอย่างเลยครับ และในส่วนของแชทไลน์รวมไปถึงในโน้ตกับอัลบั้มก็จะอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อกลับเข้าไลน์ได้แล้วนะครับ เราก็ลองทดสอบดูนะครับว่าไลน์ของเราแจ้งเตือนแล้วหรือยัง บางเครื่องนะครับจะแจ้งเตือนโดยทันทีนะครับ หลังจากที่เราลบไลน์และลงใหม่นะครับ แต่บางเครื่องนะครับจะแจ้งเตือน แต่จะไม่โชว์หน้าต่างลอยแบบนี้นะครับ ถ้าไม่โชว์นะครับให้ตั้งค่าเพิ่มเติม โดยการกดจิ้มค้างไว้ที่แอปไลน์ จากนั้นกดตัว ไอ ข้อมูลแอป ทีนี้นะครับให้เราเลื่อนมาหาการแจ้งเตือน จากนั้นนะครับก็เลื่อนมาหาการแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งให้กดเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วให้เราเปิดการแจ้งเตือนหน้าต่างลอยแบบนี้นะครับ ก็ตั้งค่าแค่นี้แหละครับ หลังจากนี้นะครับถ้ามีคนอื่นทักไลน์มานะครับ มันก็จะขึ้นการแจ้งเตือนแบบนี้เลยครับ และเวลาที่เรานะครับปิดหน้าจอ เวลาที่มีคนทักไลน์มานะครับ มันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้เลยครับ รวมไปถึงการโทรนะครับ ก็จะกลับมาแจ้งเตือนตามปกติแบบนี้เลยครับก็ไลน์นะครับส่วนมากมีปัญหา เพราะว่าแอปไลน์เป็นแอปที่มีข้อมูลค่อนข้างเยอะ แถมนะครับไลน์บางเครื่องเวลาเราใช้ไปสักพัก มันถูกจำกัดในเรื่องของการแจ้งเตือน และการเข้าถึงแบตเตอรี่ทำให้หลายคนนะครับหาวิธีแก้หลายวิธีแล้วนะครับ สุดท้ายไลน์ก็จะไม่แจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเบนแนะนำให้เราใช้วิธีการลบแอปไลน์และโหลดใหม่ วิธีนี้นะครับตรงนี้จะเป็นการเคลียร์ข้อมูลต่างๆ และเปิดค่าการแจ้งเตือน และการเข้าถึงแบตเตอรี่ทำให้ไลน์ของเรานะครับกลับมาแจ้งเตือนตามปกตินะครับเพื่อนๆนะครับสามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ